วิชาสั่งสมองตัวเอง วิชาสั่งจิตตัวเอง สั่งสมองตัวเอง ผมใช้คำว่าสมองเพราะมันดูวิทยาศาสตร์หน่อย แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เขาจิตของเราเนี่ย mind M I N D mind หรือจิตของเราเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าเยอะ คนละเกมเลยอ่ะ จิตนี่คือสามารถรับรู้ สามารถรับรู้จักรวาลได้ สามารถรับรู้ความรู้ที่ไม่เคยสมองไม่เคยนั่งเรียนอ่ะ แล้วสิ่งที่คุณต้องตัดสินใจคือตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจแบบเด็ดเดี่ยว พลังพอคุณตัดสินใจเด็ดเด็ดเดี่ยว คราวนี้คุณจะ รู้แล้วว่า ไอ้สิ่งที่ไอ้สิ่งที่ต้องการมันจะเริ่มมาเห็นชัดขึ้น เวลาคุณไม่ตัดสินใจเวลาลังเล เวลาไม่ตัดสินใจเวลาลังเล สิ่งที่ผมสอนให้คุณตัดสินใจคืออะไรรู้ป่ะ ตัดสินใจเป็นคนสำคัญ คุณเกิดมาเป็นคนสำคัญ ไม่ต้องไปสงสัยละ ไอ้คนสงสัยมัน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 คิดอยู่นั่นอ่ะ พอคนสงสัยว่าเอ๊ะกูจะสำเร็จได้เปล่านะ เอ๊ะหรือว่ากูจะไม่ได้เกิดมาเป็นคนสำคัญ หรือว่ากูเอ่อ กูหรือว่าหรือว่าหรือว่าเออมันจะต้องมี factor มีโอ้ยคนที่จะกลายเป็นคนที่โดดเด่น มีคุณค่าดังขึ้นมาได้ หรือมีชื่อเสียงขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องแบบฟ้าไม่ต้องกำหนดลิขิตมาก่อนแล้วตอนมึงเกิด มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ ผมบอกได้เลย อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดโยนไปซะโยนมันทิ้งไปซะ ไม่ใช่เลย เอ่อ คนที่เหนือคนทุกคนมันคิดอย่างนี้ก่อนเลย ตั้งแต่แรกกูเกิดมาเพื่อทำอะไรสำคัญ เขาคิดเอง เขาไม่จำเป็นต้องรอคนอื่นมาบอก ครับ แล้วก็อาจจะมีก็มีพ่อแม่บางคนก็เลี้ยงลูกแบบดีอย่างพ่อแม่ของวิลสมิธ ยกตัวอย่าง วิลสมิธนะครับวิลสมิธ วิลสมิธดาราดังนะครับ ดาราดังรู้จักกันใช่ไหมดารา ผิวผิวดำนะครับ ของอเมริกาดังมากเลย น่ารักมาก เป็นคนที่เก่งมาก เขาก็เป็นดาราเป็นดาราระดับต้นๆของฮอลลีวูดเขาเรียก A-list A-lister แม่เขาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กเราบอกว่า คุณ เจ้านะ เจ้าเกิดมาทำสิ่งพิเศษ เจ้าเกิดมาทำสิ่งพิเศษ เจ้าเก่ง เจ้าทำไม่มีอะไรที่คนอื่นทำได้แล้วตัวเองทำไม่ได้ แล้วเจ้าทำไม่ได้ เขาสอนลูกอย่างนี้ตลอดเวลา จริง ๆ จริง ๆ เนี่ยแล้วลูกเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเรา คนที่เป็นลูกเนี่ย ฟังคนที่สำคัญที่สุดของเขาในชีวิตของเขาก็คือแม่ของเขา แล้วเออ แล้วเขาจะฟังแม่เขาหมดทุกอย่าง อะไรที่แม่พูดเขาจะเชื่อหมด ไม่ว่าจะบอกว่า เออ แม่จะบอกว่าเนี่ยทำไมไม่เห็นเก่งเหมือนลูกคนนั้นเลยทำไมทำไมนี้แล้วก็ไม่เคยชมเลย ก็มีแม่แบบนี้ด้วยนะครับ ใน เออเขาจะเรียก tiger mom แต่คุณไม่ต้องไปรับมาทั้งหมดเลย คุณไม่ต้องไปรับอะไรทั้งสิ้น คุณสามารถสั่งตัวเองแล้วบอกกูจะเอาแบบนี้ นี่ผมจะโชว์ให้ดู เตรียมอันนี้มาให้ดู อันเนี้ยเป็นหนังสือที่รวบรวม การสั่งจิตของผมเองผมจะโชว์ให้ดู ว่าคุณน่ะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณสั่งตัดสินใจจะสั่งเพราะว่าจิตของคุณมันตามคำสั่งคุณตลอดเวลาในโลกนี้นะคุณนะอย่างที่ผมเคยสอนมันมีแค่นี้เองนะมันไม่มีการไปนั่งขอบนบานศาลกล่าวขอจากพลังอำนาจเบื้องบนไม่มีเลยนะ มันมีแค่นี้คือคุณสั่งการตัดสินใจมานั่นคือข้อสองข้อสองคือพลังสั่งการนี่คือเทวดาเทวดาที่ไหนว่าไปนั่งคุกเข่า ไม่มีนะจ๊ะ เทวดาที่ไหนไปนั่งคุกเข่า ไปนั่งคุกเข่าขอไม่มี เทวดาคุณมีนะนี่ผมบอกนี่เป็นความจริงของชีวิตฟังไปเลย นี่คือความจริงของชีวิตคุณ สั่งการ แล้วคุณก็ให้กับตัวเอง คุณสั่งการแล้วคุณก็ให้กับตัวเองด้วยการจูนกับจักรวาลการให้ทำอะไรการให้จากตัวเองคือทำไง เอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นของการรับ เข้าใจป่ะ กูกูตัดสินใจอยากได้อะไรข้อแรกกูสั่งจิตตัดสินใจอยากได้อะไร ข้อสองเอาตัวเองไปอยู่ในคลื่นของการรับ มีแค่นี้เอง ใครยังไม่เข้าใจนะไปเรียน หนังพลังพลังดึงดูดนะครับพลังดึงดูดเป็น audiobook เป็นหนังสือเสียงของผมซึ่งสอนเรื่อง อะไร กฎแรงดึงดูดนะครับเรื่องนี้ กฎแรงดึงดูดผมเขาในประเทศนี้ไม่มีใครเข้าใจมากกว่าผมอ่ะผมใช้มันมาทั้งชีวิตอ่ะตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่เด็กเขาอ่านหนังสือฝรั่งมาตั้งแต่อายุสิบสามแล้วถึงเข้าใจว่าอ๋อเรื่องนี้มันเป็น universal มันเป็นกรรมตะสากล แล้วก็ ผมพยายามหาความจริงมาตั้งแต่อายุสิบสาม แล้วก็มาแตกฉานอ่านตอนนี้ก็ยังอ่านอยู่หาเติมเติบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ไปใช้กับชีวิตก็เห็นผล ชีวิตของผมแบบ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากในทุกด้านเลย ก็ต้องขอบคุณความรู้อันนี้นะครับความรู้เรื่องกฎแรงดึงดูด อย่าไปเชื่ออะไรผิดๆอย่าไปเชื่ออะไรที่มันแบบกดศักยภาพคุณถ้าคุณฟังอะไรแล้วมันรู้สึกหมดพลัง แปลว่าไม่ใช่ พูดอีกทีนึงนะ ถ้าคุณฟังอะไรมาแล้วหมดพลังหรือพลังน้อยลงแปลว่าไม่ใช่ นี่เอามีคนถามมาด้วยพลังสมองสิบสองเท่าเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์ เป็นคำถามที่ดีมากผมอยากจะให้คุณเข้าใจเรื่องนี้ด้วย จริงๆผมใช้คำว่าพลังสมองนะ อ่า เรื่องนี้ดุดดาวดาวถามมาจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่เราเราเรื่องที่เรากำลังจะพูดด้วย ผมเคยสอนใช่ไหมจำได้ไหมว่าเออมันมีสามเลเวลสามระดับนะครับตัวตนของคุณ ผมเคยสอนมันมี conscious mind จิตสำนึก conscious mind ก็คือตัวตัวคุณเนี่ยที่มันคิดคิดเห็นคิดเห็นภาพได้ตอนเนี้ยที่สมองมันคิดได้ตอนเนี้ยคือจิต I ของคุณ conscious conscious mind จิตสำนึก แล้วเหนือลงไปข้างนอกใหญ่ขึ้นมาอีกเจ๋งเจ๋งขึ้นมาอีกคือ subconscious mind จิตใต้สำนึก subconscious mind นี่ไม่ใช่เล็กกว่าเราเนอะมันใหญ่กว่าเราเว้ยมันมันมีความสามารถ มหาศาล ในพลังสมอง สิบสอง เท่า ผมสอนเรื่อง super conscious mind นี่คือ วงกลมใหญ่ที่สุดแล้วคือข้างนอกแล้วคือเหมือนคุณต่ออินเทอร์เน็ตแล้วคราวนี้ อ่ะอุปมาอุปไมยให้ฟังอีกนิดนึง ข้างใน I ใช่ไหม I ก็คือ หรือ conscious mind ตัวคุณตัวเรา ก็ตามที่คุณเห็นบางคนทั้งชีวิตอ่ะใช้แค่นี้เหมือนเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนมีเดสก์ท็อปอยู่อันเดียวแล้วใช้แค่นั้นหรือไม่มีโน้ตบุ๊กอยู่เนี่ยไม่ต่ออินเทอร์เน็ต ไม่ใช้ฮาร์ดไดรฟ์โอเคป่ะ ไอไอตัวไอตัววงกลมเล็กๆของคุณเนี่ย เนี่ยวันนั้นวันหลังนะผมจะมาสอนครั้งหน้านะจะมาสอนอันนี้ ข้างหน้าจะมาสอนอันนี้ เห็นป่ะเนี่ย มีสี่เลเวลเว้ยมีสี่ระดับ สี่ระดับคืออันบนสุดคือ spiritual อันบนสุดคือ เอ่อจิตวิญญาณของเรา อันที่สองคือ intellectual ก็คือสมองของเราสมองหรือวิธีและวิธีการคิดของสมองนะครับอันที่สามคือเอ่อไอระหว่างระหว่างอันที่สองกับอันที่สามคือ emotion คือความ อารมณ์ อันที่เอ่อแล้วก็อันที่สามคือ physical คือกายภาพของเราอันนี้สอนโดย Bob Proctor ผมเห็นสไลด์นี้โคตรชอบมันใช่เลยนะครับ อ่าก็เดี๋ยววันข้างหน้าจะมาสอนกัน อาจจะสรุปอันนั้นหาไม่เจอแล้วไอ้สามวงกลมนั่น เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน อ่ะสรุปก็คือว่าไอ้พลังสมองสิบสองเท่าสอนเรื่อง super conscious mind super conscious หรือความพลังเหนือสำนึกพูดง่ายๆพลังเหนือสำนึก พลังเหนือสำนึกคืออะไร คุณเคยรู้สึกว่า รู้สึกเหมือนมีลางสังหรณ์อะไรหรือว่า รู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้เอ้กูว่าอย่างนี้มันน่าจะเป็นแบบนี้นะกูว่าแบบนี้มันมันเป็นปัญญาของจักรวาลแล้วคราวนี้คือคุณพูดง่ายๆเวลาคุณจูนคุณจูนกับจักรวาลคุณจะได้ความรู้อะไรที่ไม่เคยเรียนมาก่อนที่คนอื่นก็ไม่รู้อย่างเช่นยกตัวอย่างเวลาคนที่ คนที่ เอ่อ nine eleven ก็คือวันที่สิบเอ็ดกันยาใช่ไหมที่ที่ตึกสองตึกของอเมริกามันถล่มลงมาตึก Twin Towers มันมันมันถล่มลงมาคุณรู้ไหมในวันนั้นเนี่ย ตึกนั้นมีคนไปเข้าทำงานน้อยกว่าน้อยกว่าปกติ มาก เพราะมีคนขาดงานหรือป่วยเยอะมากวันนั้น เพราะว่าบางคนที่ไม่มาทำงานเขาก็แบบ รู้สึกไม่ไม่ไม่น่าจะไปไม่รู้สึกมันแปลกๆอะไรไม่ไปหรือบางคนนี่อ้วกทั้งวันอ่ะอ้วกอ้วกจะไปทำงานอาเจียนใช้คำใช้คำมาบ้านๆอาเจียนโดยไม่ได้ไม่อาเจียนโดยไม่ไปเอ่ออะไรไม่รู้ตัวอาเจียนโดยแบบอยู่ดีก็อาเจียนขึ้นมาแล้วไม่ไปทำงานวันนั้น นี่แหละคือพลังของ จิตเหนือสำนึกนี่มันเป็นพลังที่แบบเอ่ออะไรอะ นักปราชญ์ศาสดาเนี่ยสามารถเข้าถึงได้แต่มันคุณก็เท่าจะทำได้นะคุณจูนคุณแค่จูนตัวเองแล้วคุณจะรู้คราวนี้เหมือนกับว่าเปรียบเทียบพลังสำเหนือสำนึกเออพลังสำนึกใช่ไหมคือตัว I ของคุณข้างในเนี่ยมันก็คือแค่คุณมีมีคอมอันนึงแล้วก็ดูแค่หน้าจอพอจบ บางคนนี่แม่งดูแค่หน้าจอทั้งชีวิตอ่ะคุณนึกภาพนะถ้าคุณดูแค่หน้าจอทั้งชีวิตคุณจะเห็นอะไรได้เยอะวะก็ไม่ได้เห็นเยอะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้จิตใต้สำนึกเป็น เหมือนกับมี ฮาร์ดไดรฟ์เจ๋งๆอ่ะมีฮาร์ดไดรฟ์เจ๋งๆเก็บไว้ในฮาร์ดไดรฟ์ได้ทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาในชีวิตเคยเรียนมาในชีวิตมันเก็บไว้ในนั้นติดใต้สำนึกหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่คุณจูนกับ พลังเหนือสำนึก Super Conscious Mind คุณ เหมือนต่ออินเทอร์เน็ต กูรู้หมดทุกอย่างกูหาอะไรก็ได้ กูถามอะไรก็ได้หมดคำตอบหมดเลยกูขออะไรก็ได้หมดเลยกูสั่งอะไรกูได้หมดเลยนี่แหละคือเวลาคุณจูนแล้วเวลาก็เวลาที่จูนดีที่สุดเมื่อไหร่อ้าว ก็คือเวลาคุณมีความสุขและเวลาคุณนั่งสมาธิโอเคป่ะในในพลังสมองสิบสองเท่าผมสอนเรื่องนี้นะครับสอนวิธีการ จูนอย่างเจ๋งๆครับ อันที่อันที่เอ่อที่ผมอยากจะสอนให้พวกคุณทุกคนฟังนะก็คือว่า เวลา เอ่อการสั่งจิตตัวเองคือในในชีวิตนี้มันมีแค่นี้นะพลังงานของเรามีแค่นี้นะ คือคุณสามารถที่จะ อยากได้อะไรกับชีวิต เขียนมันเป็นคำสั้นๆสั่งมันเป็นคำสั้นๆแล้วพูดกับตัวเองทุกวันบ่อยๆแล้วเอา ไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ออกไปให้หมด คุณจะต้องหลีกเลี่ยง influence อิทธิพลของคนที่มันมาเลเวลต่ำๆระดับต่ำๆพลังต่ำๆคุณจะต้องออกไปจากสภาวะหรือคนรอบข้างแบบนั้น โอเคเปล่าแล้วเอาตัวเองไปอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มันมั่งคั่งร่ำรวย อ่ะยกตัวอย่าง เรื่องนี้ผมไม่เคยสอนนะ พยายามเอาตัวไปอยู่ใน นั่งล็อบบี้โรงแรมห้าดาวไปถ้าเกิดยังไม่มีตังค์พอก็ไปนั่งแบบนั่งเฉยๆอ่ะนั่งนั่งให้รู้สึกตัวเองรวยแล้วก็เอ่อไปไปเอาตัวเองไปอยู่ในสภาสภาวะแบบของคนรวยอ่ะแต่คุณจะเสพอารมณ์นั้นเสพอารมณ์นั้นบ่อยๆแล้วแล้วสิ่งอย่าไปอยู่ในบ้านที่มันรกๆเหม็นๆเอ่อ เนี่ยแต่ก่อนผมก็อยู่แบบนั้นไงก็ก็ไม่มีความไม่มีความสุขกับพอไปอยู่แต่พอได้โอกาสไปอยู่ในบ้านของ แบบแบบ ไปอยู่ในบ้านของเพื่อนผู้ใหญ่แล้วบ้านของเขาสวยที่อเมริกานะบ้านของเขาสวยมากเลยแล้วก็แบบดูแบบดูไฮโซมีคลาสผมก็เลยโอ้เสพความรู้สึก รู้สึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ก็เลยมาสร้างของตัวเองบ้าง แต่ถ้าใครอยู่ในสภาพแบบเดิมตลอดเวลาไม่เคยเปลี่ยนนะไม่เคยมีเพื่อนใหม่ไม่เคยมีสิ่งแวดล้อมใหม่ๆไม่เอาไปอยู่ตัวเองไปอยู่ในสภาพสิ่งแวดล้อมของความมั่งคั่งร่ำรวยและเสพว่าฉัน สามารถ สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องเหลือเฟือของฉันต้องเสพด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไปอยู่ในฐานะแบบว่าคนที่แบบว่าเออตัวเล็กไม่เอาไปวางไว้อยู่ตัวเองว่ากูเป็นเจ้าของแบบนี้แหละกูนี่คือกูเป็นเจ้าของนี่ฉันเป็นเจ้าของคุณเอาคิดดื่มด่ำเข้าไปในหัวเลยคำนี้คำนี้ดีดื่มด่ำคิดดื่มด่ำเข้าไปในหัวของคุณเลยโอเคไหมแล้วนี่ผมจะสอนวิธีการที่ผมทำนะ สิ่งเหล่านี้ผมทำมา เป็นคอลเลกชันของผมเกือบยี่สิบปีแล้วผมก็เขียนทุกอย่างที่ผมอยากเป็นแล้วมันก็กลายเป็นแบบนั้น มันก็กลายเป็นแบบนั้นโอเคป่ะ นี่อ่ะ นี่เช่นอันนี้คุณอ่านกลับข้าง ไม่เป็นไร ฉันเป็นคนระดับผู้นำฉันเป็นคนระดับผู้นำ ฉันเป็นน้ำดีให้กับประเทศที่ฉันรัก และคนอย่างฉันเป็นผลให้มีน้ำดีขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในสังคม ผมเขียนไปตั้งแต่ก่อนที่ที่เพิ่งตั้งใจทำหนังสือเล่มแรก ตอนนี้มันเป็นความจริงแล้วอะตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงคนก็คนที่มีอิทธิพลในทางสื่อเยอะแยะไปหมดเลยเขามีคนตามเยอะกว่าผมมีอะไรมีทีมีทีวีมีรายการทีวีชื่อดัง ผมก็ไม่รู้ตัวเองจะทำยังไงก็ก็เขียนแบบเนี้ย ฉันเป็นคนระดับผู้นำเวลาคนที่ถึงระดับผู้นำเขาจะคิดคนมีตำแหน่งผมบอกได้เลยผมไม่มีตำแหน่งอะไรเลย ไม่แคร์ด้วยไม่อยากได้ทั้งตำแหน่งใครไม่อยากได้สักที่สักอย่างกูเห็นตำแหน่งพวกมึงกูไม่เห็นอยากได้เลยไม่ไม่มีไม่สร้างความแตกต่างอะไรทั้งอย่างเลย นะครับไม่ได้บอกทุกคนนะไม่ได้บอกหลายคนที่ผมเคารพก็มีนะคนที่เก่งๆในเมืองไทยก็มีนะไม่ได้แบบว่าเออไม่ไม่ได้พูดครอบคลุมไปหมดทุกคน อ่าอย่างคุณคุณอะไรสุชัดวีอ่ะคุณเอคุณเอที่เป็น เป็นคณบดีหรือเป็น อะไรที่อยู่ลาดกระบังนะผมขอก็ติดตามเพจของท่านอยู่นะครับชอบมากเลยหรือท่านววชิระเมธีนะครับแต่ว่าผมอยากจะให้คุณตั้งเป้าเป็นผู้นำคนผู้นำในด้านความคิดผู้นำที่แบบว่าเออ มีของอ่ะพูดง่ายๆมีของอ่ะเป็น student เป็น student คืออะไรสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณอยากให้ทุกคนสอนให้ทุกคนนะเป็นก็คือว่าถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำนะจงเป็นนักเรียนตลอดชีวิต จงเป็นนักเรียนตลอดชีวิตคือ เอ่อ คือ มันจะมีความมันในการศึกษาหาความรู้เพื่อคุณอะไรเพื่อคุณจะได้มามาสอนคนไง อ่ะลูกศิษย์ของผมนะใครที่ใครดูอยู่นะผมบอกงี้ สิ่งหนึ่งเนี่ย หนึ่งสิ่งที่จะทำให้ คุณอยู่ยงคงกระพัน นะ ตอนนี้ทำเงินได้แค่ไหนตอนนี้รวยแค่ไหนจะรวยขึ้นอีกรวยขึ้นอีกแล้วอยู่ได้อีกอยู่ได้อีกไม่ใช่เป็นแบบว่าเออดาราใช่ไหมดาราแบบบางคนดังแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายไปละดังแป๊บเดียวก็หายไปแล้วคลื่นลูกใหม่ก็มาแล้วก็มาแย่งลูกตาเขามาดังได้แป๊บเดียวไม่ใช่นะแต่ผมบอกได้เลยสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณอยู่ยงคงกระพันแล้วโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นตลอดเวลาเอ่อ ยิ่งมีความมีอิทธิพลมากขึ้นยิ่งเป็นผู้นำคนได้มีเอ่อเจ๋งขึ้นคืออะไรรู้ป่ะ เรียนรู้ตลอดเวลา คุณไม่สามารถ สอนคนจากน้ำที่เหือดแห้งได้จากน้ำที่แห้งที่ไม่ที่แบบแห้งไปแล้ว สอนแต่เรื่องเดิมๆอ่ะเก็ตป่ะมันจะมีครูประมาณนั้นอ่ะครูครูที่แบบว่าอ่ะกูสอนเรื่องนี้เรื่องเดียวนะกูไปเรียนกูไปได้ใบ cert มาแล้วนะโอเค เรื่องนี้โคตรดีอ่ะเดี๋ยวต้องสอนกูไปได้เรื่องใบ cert นี่เป็นหนึ่งในหนึ่งในเรื่องที่ คนไม่เก่งจริงชอบไปยึดติดกับมัน คนชอบไปติดใบ cert อ่าสมมติเขาไปครูคนนี้เป็นได้ใบ cert มาจากต่างประเทศแล้วบอกกูจะสอนเรื่องนี้เท่านั้นแล้วกูสอนเรื่องนี้แล้วพวกมึงห้ามเอาไปสอนต่อนะมึงต้องเซ็นสัญญาเลยนะแล้วกูจะฟ้องมึงเลยนะ แล้วผมก็มาคิดว่าเอออ้าวลูกศิษย์เรียนไปแล้วมันไม่สอนต่อแล้วมันจะเก่งขึ้นได้ไงวะ เออแปลกเพราะว่าจริงๆผมบอกได้เลย เวลาคุณเอาไปสอนต่อนะคุณเหมือนเรียนใหม่ เรียนจำได้เพิ่มสิบเท่า พูดอีกทีนะอันนี้เป็นเรื่องจริงนะวิทยาศาสตร์ก็นักวิจัยอะไรก็ พิสูจน์มาแล้ว เวลาคุณเรียนเสร็จแล้วคุณเอาไปสอนต่อ มัน จำได้เพิ่มสิบเท่าคุณไม่ต้องไปนั่งท่องจำไม่ต้องไปนั่งจดเลคเชอร์คุณจดเลคเชอร์ก็อาจจะช่วยได้โอเคจดจดโน้ตช่วยได้ แต่ถ้าจดโน้ตแล้วไม่ลงมือทำไม่เอาไปสอนต่อคุณจะลืม แล้วมันก็จะหายไป โอเคนั่นคือข้อสำคัญครับจงเรียนรู้ตลอดเวลาไม่มีใครสามารถสอนจากเนื้อจาก จากน้ำที่เหือดแห้งได้จำไว้ คุณจะต้องเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วแล้วคอยเติมมันตลอดเวลา แล้วผมยังเรียนอยู่ทุกวันเลยทุกวันทุก ทุกเช้าทุกเอ่อออกกำลังกายเสร็จผมจะนั่ง มันมันดึงดูดเข้าไปหาเองอะมันอยากทาเรียนโอ้โหมันเรียนแล้วมันสนุกมัน happy แล้วมันก็ว้าวตลอดเลยว่าโอ้โหไม่มีเนื้อหาแบบนี้ด้วยเว้ยอยากจะมาสอนต่อทำไมคนไทยไม่เคยเห็นเลยเว้ยมันมันเจ๋งขนาดนี้แล้วคุณแล้วผมบอกได้เลยเนื้อหาที่ผมจะสอนต่อต่อไปนะ ไม่มีใครเคยสอนในประเทศนี้ แล้วคุณจะว้าวมากเลยว่าชีวิตนี้ทำไมมันเจ๋งอย่างนี้วะชีวิตคุณทำไมมันเจ๋งอย่างนี้ทำไมชีวิตเรานี่มันเต็มไปด้วยศักยภาพแล้วเราจะคลิเราเอา เราเอาขยะความคิดของคนอื่นออกไปพอขยะความคิดของคนอื่นออกไปจูนตัวเองเราทำอะไรก็ได้ทำอะไรที่ไม่เป็นมหัศจรรย์ เรื่องไหนก็ได้หมด มันเป็นชีวิตของคุณชีวิตของเรานี่คุณบอกได้เลยถ้าชีวิตของคุณยังไม่เคยรู้สึกถึงซาบซึ้งถึงความเจ๋งของชีวิตของเรา คุณมาถูกที่ละคุณยังใช้มันไม่หมดละคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมีอะไรกูก็เสกได้หมดเลยในโลกนี้มันเป็นโลกที่มหัศจรรย์มันมากคุณคิดดูอ่ะยกตัวอย่างของผมเอาง่ายๆตอนที่ผมนะสามสิบเอ็ด ไปชนะการแข่งขัน ไปชนะการแข่งขันมา แล้วก็ การแข่งขันนั้นนะมันก็การแข่งขันหลักระดับโลกแบบนั้นนะคือแค่ไปยืนบนเวทีคาร์เนกีฮอลล์ที่นิวยอร์กนี่ก็คือยังไม่เคยมีใครคนไทยคนไหนเคยทำแล้วก็แค่ไปยืนก็เจ๋งแล้วนะคือยืนคุมวงแต่วงเพลงอีเวนต์ใหญ่มาก มีสื่อมีอะไรมาเพียบแค่ไปยืนบนนั้นได้ก็เจ๋งแล้วดันชนะรางวัลที่หนึ่งอีก คือ <laughs> มันเป็นเรื่องอะไรที่แบบว่าต้อง จักรวาลจัดสรรมามันเป็นแล้วแล้วแล้วนั้นไม่ใช่พีคชีวิตของผมด้วย จากนั้นก็สามารถที่จะสร้างต่อขึ้นมาได้อีกเอาเอาตัวเองมาเป็นประโยชน์กับผู้คนได้อีก เราจะผมก็ขอบคุณมากที่มีชีวิตวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มาตามผมนะครับ ที่ ทำให้ผมได้มีเติมเต็มชีวิตตัวเองการที่ผมได้มาสอนเราทุกคนเนี่ยมันก็มีมันก็มีความมีเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะที่ เอ่อ เป็นความเติมเต็มอย่างหนึ่งของชีวิตผมนะ โอเค เอ่อเพราะฉะนั้น เดี๋ยวผมจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆนะครับทำคอนเทนต์ออกมากดติดตามกดติดตามเพจนี้ไว้นะครับ ผมจะมาสอนสอนฟรีบ้างบางทีก็มีขายคอร์สบ้างมีทั้งก็อะไรก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าผมรู้ว่าถ้าคนลงทุนนะคนคนคนที่จ่ายเงินซื้อคอร์สมาเขาจะได้ผลมากกว่าอันนี้ก็คือเป็น เป็นอะไรที่ผมเป็นประสบการณ์ของผมนะครับเพราะว่ามนุษย์มันจะตั้งใจมากกว่าเวลาเขาลงทุนกับอะไรเนี่ยแต่ว่า ถ้าเกิดใครยังไม่มีตังค์จริงก็เรียนฟรีไปก่อนก็ได้เวลาใครเรียนฟรีนะคุณทำเงินได้อยู่แล้วผมบอกได้เลยเรียนฟรีไปในในใน YouTube ของผมนะผมให้ทีมงานไปตัดมาอย่างดีเลยไปนั่งดูนั่งไล่ดูนะครับแล้วคุณสามารถทำเงินได้อ่าเดี๋ยวจะรีบๆจบนะครับจะไปแล้ว ใครสนใจไอ้พลังสมองสิบสองเท่านะครับพูดถึงพูดถึงการจูนตัวเองกับจักรวาลนะเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครรู้นะเรื่องนี้โคตรดีอ่ะ ผมอ่ะผมไปเคยไปฟัง เคยไปฟังอันนึงเนื้อหาอันนึงมาจากของ Brian Tracy นะโคตรดีแล้วก็ของ Brian Tracy เขาพูดไปในอ่า YouTube อ่ะโอ้โหคนดูเป็นล้านเลยคนดูหลายล้านเลยอ่ะ เนื้อหามีความรู้และพูดเรื่องของจิตวิญญาณด้วยนะพูดเรื่องของการเป็นเอ่ออะไรอ่ะ ทำไมผมตั้งชื่อพลังสมองสิบสองเท่า ทำไมตั้งชื่อนี้ เพราะว่า เวลาคุณมันยิ่งกว่าสิบสองเท่าคุณมันไม่ใช่แค่หนึ่งสมองแล้วคราวนี้แค่สมองของเรามันก็แค่มองเท่าที่มองเห็นแต่เวลาคุณสิบสองเท่าคุณจูนตัวเองกับจักรวาลมัน unlimited มันมันไม่มีข้อจำกัด มันเหมือนกับคุณมีคอมพิวเตอร์แล้วต่ออินเทอร์เน็ตได้แล้ว เหมือนคุณลองเปรียบเทียบกับตอนที่คุณไม่เคยเกิดมาไม่เคยต่ออินเทอร์เน็ตได้ไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้กับตอนนี้มีอินเทอร์เน็ตใช้มันคนละชีวิต นี่แหละคือทำให้คุณมีชีวิต แบบที่ข้ามจาก คนทั่วไปใช้ชีวิตทั้งชีวิตไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ กับคุณมีอินเทอร์เน็ตใช้มันคนละเกม พลังสมองสิบสองเท่าวันนี้ใครได้ใครสนใจนะราคา สี่พันเก้าร้อย นะ ลดให้เหลือ สามพันเก้าร้อย ซื้อในซื้อในร้านนี้ก่อนเที่ยงคืน ก่อนเที่ยงคืนนะครับ ซี เอฟ ก่อนเที่ยงคืนก็ให้ไป สองพันเก้าร้อย บาทนะครับมี สองชั่วโมงมีสองชั่วโมง แล้วก็ สรุปย่อมาเลย นี่นี่เรื่องเรื่องนี้ตรงประเด็นพอดีเลยของวันที่สอนวันนี้ พลังสมองจุดกำเนิดของความมั่งคั่ง สาเหตุที่พลังสมองของเราถูกซุกซ่อนอยู่ ข้อสามตัวอย่างของธุรกิจใหม่ ด้วยพลังสมอง วิธีสู่ภาวะการใช้พลังสมองได้สูงสุดอันนี้ ดีมากเลยมีทั้งหมดเอ่อเยอะ สองชั่วโมงพลังสมองสิบสองเท่าใครสนใจก็ ซี เอฟ นะครับหรือว่าโอนเงินมาที่ แน่มี ซี เอฟ แล้วเว้ย <laughs> โอเค ผมแนะนำเลยอันนี้นะครับการการอันนี้ไม่ค่อยมีใครรู้นะเรื่องนี้ไปฟังซ้ำๆนะครับไปฟังซ้ำๆเอ่อ แล้วก็คุณจะรู้เลยว่าชีวิตนี้แม่งมีอะไรมันๆกว่านี้อีกเยอะแค่เราอยู่ในคลื่นของความสุขคลื่นของความสำเร็จเดี๋ยวจะอธิบายง่ายง่ายๆให้ฟัง ว่าคลื่นมันวิธีวิธีเข้าคลื่นมันเป็นยังไงผมก๊อปไปแล้ว นี่ แม่ นี่มันเจ๋งจริงๆสไลด์ของฝรั่งนี่มันเจ๋งจริงนี่ของบ๊อบพรอกเตอร์นะครับ ของบ๊อบพรอกเตอร์ ว่าเป้าหมายของคุณอยู่คลื่นนี้ นะ เป้าหมายของคุณอยู่คลื่นนี้ นะนี่ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมันคือคลื่นต่างๆมันคือคลื่นเหมือนไปคลื่นวิทยาศาสตร์อ่ะไปคลื่นสมมุติว่าเป็นคลื่น ร้อยเมกะเฮิรตซ์หรือว่า สามร้อยเมกะเฮิรตซ์สมมติขึ้นขึ้นมาอยู่สามร้อยเมกะเฮิรตซ์เป้าหมายที่คุณอยากได้อ่ะมันคือสามร้อยเมกะเฮิรตซ์สมมตินะ คุณไปตั้งเป้าหมายไว้สูงใช่ไหม แต่ทำไมผลลัพธ์อยู่แค่นี้ทำไมผลลัพธ์นี่คือ result ทำไมผลลัพธ์อยู่แค่ร้อยเมกะเฮิรตซ์ทำไมผลลัพธ์มันดูต่ำจังวะ หน้าที่ของคุณไม่ใช่พยายามไปไต่เต้านะจะไม่ใช่พยายามแบบโอ้กูขึ้นไปทีละมันเหนื่อยเว้ย เอออันนี้เจ๋ง คนมันชอบคิดแบบนี้กูจะต้องไต่เต้าไว้กูจะต้องทีละข้อ ฟังแล้วเหนื่อยจริงๆกูต้องเฮ้ยไม่ใช่ หน้าที่ของคุณมีหน้าที่จูนแบบนี้ หน้าที่คุณแล้วเลิกคิดนะคุณบอกได้ผมบอกได้เลยนะเลิกคิดแบบ step by step เลิกคิดแบบว่าไต่ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นอันนั้นไม่ใช่นะ ถ้ายอดมนุษย์จริงๆคือจูนตัวเองขึ้นมาแล้วไปเลย เข้าใจป่ะมันไม่ใช่วิธีการไต่ทีละขั้นทีละขั้นที่ผมสอนมันไม่ใช่การไต่ทีละขั้นนะเพราะมันเหนื่อย โอเคป่ะเอ่อ ถ้าวิชาความสำเร็จเนี่ยมันมาถ้าเกิดผมผมจะเล่าให้ฟัง ถ้าความสำเร็จของผมเนี่ยประมาณว่า ตอนตอนเด็กๆเนี่ยถ้าผมคิด logic แบบนั้นนะมันจะเป็นถ้าผมที่ตรรกะแบบนั้นมันจะเป็นว่า ถ้าบัณฑิตอยากสำเร็จใน conductor ระดับโลก ฉันจะต้องไปอ่า ถ้าฟังวิธีการคิดของคนที่แบบ ไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้มันจะเป็นแบบนี้นะคุณฟังดีๆนะมันจะมันน่าจะเกิดแบบนี้ในชีวิตคุณ เขาจะบอกอ่าขึ้นไปทีละขั้นสิเดี๋ยวก็เป็นไม่อย่าไปเดี๋ยวสะดุดนะขึ้นไปทีปหนึ่งปสองปสามนะเออถ้าเกิดอยากเป็น conductor ระดับโลกอ่ะก็ต้องไปเรียนกับคนนี้ก่อนนะที่มันครูที่ยังไม่แพงมากแล้วเดี๋ยวขึ้นไปทีละนิดนะแล้วทีละนิดนะแล้วเดี๋ยวก็ไปเอ่อพยายามหางานเป็นผู้ช่วยในมหาลัยเล็กๆของเมืองไทยหรือโรงเรียนมัธยมก่อนนะ แล้วก็ไปมหามหาลัยปริญญาโทปริญญาตรีเดี๋ยวผมบอกได้เลยไม่มีทางรอดครับผมแก่ตายพอดีผมแก่ตายซะก่อนแต่ก่อนกูจะชวะชนะรางวัลอะไรอ่ะ มันไม่ใช่นะจ๊ะ มันมีวิธีการคิดคือ กู คนที่แม่งเจ๋งที่สุดในโลกอยู่ที่นี่คลื่นของเขาอยู่ที่นี่ เห็นป่ะคลื่นของเขาอยู่นี่ คนที่ตอนนี้กูอยู่นี่ กูทำยังไงวะไปเรียนรู้วิธีการคิดของเขาอะ แล้วพอผมไปอยู่ที่เมืองนอกนะผมเรียนรู้วิธีการคิดของคนพวกเนี้ย แล้วผมแซงหน้าคนที่อยู่เมืองไทยทั้งหมดเลยอะ คุณเก็ตป่ะแทนที่ผมต้องไปไต่เต้าเออไปนะไปมหนึ่งนะมหกแล้วก็เป็นอาจจะไปช่วยไปสอนโรงเรียนมัธยมก่อนเป็นเอ่อเอ่ออะไรนะวงทโยธวาทิตก่อนนะค่อยๆขึ้นมามึงค่อยๆขึ้นมาค่อยๆกูแก่ตายพอดี กับ กูไปดูเด้ไอคนที่มันสำเร็จตอนอายุแม่งสามสิบต้นๆเนี่ย มันคิดยังไงวะที่มันอยู่คลื่นตรงนี้แล้วอ่ะ ปึ้งไปเรียนกับเขาเข้าใจคลื่นของเขาปรับคลื่นความรู้สึกตามเขา ผลลัพธ์ ขึ้นมาทันที แซงหน้า สามสิบปีตรงเนี้ย สามสิบปีหรือไม่เกิดเลยอ่ะตรงเนี้ย เพราะมันคนละคลื่นอยู่แล้วพวกนี้ไม่มีทางเกิดอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งแล้วยิ่งทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็เจอการเมืองเจอคนปัดแข้งปัดขาเจอ อะไรอ่ะแล้วก็ยิ่งขมขื่นกับชีวิตอ่ะถ้าเกิดไม่ดูแลความคิดตัวเองก็ขมขื่นกับชีวิตเริ่มที่จะท้อแท้เริ่มอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แล้วนะมันคือการจูนคลื่นแล้วไปเลยแล้วทุกอย่างของความสำเร็จมันคือความสุขจำไว้ถ้าความคุณไม่ใช่มีความสุขอยู่คุณกำลังมาผิดทางแล้วผมบอกได้เลย เวลาคุณไม่ได้มีความสุขอยู่คุณกำลังมาผิดทางแล้วมันสำเร็จไปก็ไม่มีประโยชน์รวยไปก็ไม่มีประโยชน์ดังนั้นความสุขสำคัญที่สุดโอเคอ่ะ วันนี้ผมต้องไปละ